โอ้หมึกตัวใหญ่มาก อืม สำหรับใครที่เบื่อแคบหมูเนาะกลัวอ้วนอะไรแบบนี้ ภาคเหนือก็จะมีแคบหมู แต่อันเนี้ยเป็นแคบหมึกกรอบจากทางใต้ส่งตรงมาจากใต้เลยค่ะ จากร้าน Oil and Tea ค่ะ ก็จะมีทั้งรสชีสไข่เค็มนี่เลยรสหม่าล่า แล้วก็เป็น รสสามรส เดี๋ยวเราไปดูกันไปลองชิมกันดีกว่าว่าทั้งสามรสเนี้ยจะอร่อยแล้วก็จะกรอบขนาดไหน ถุงเขาซีลมาอย่างดีนะคะ รสสามรส หมึกเต็มเต็มตัว และอันนี้แคบหมึกกรอบรสหม่าล่าค่ะ โอ้หมึกตัวใหญ่มาก อืม ไอเทมนี้ต้องสั่งแล้ว ร้าน Oil and Tea ค่ะ ฟังเสียงกรอบอร่อย อืม อืม ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วย แคบหมึกกรอบ